โรงสีข้าวประจำหมู่บ้าน สบายดี <laughs>
แล้วเสร็จแล้วเนาะ
อาหารเที่ยงครับ เมนูคั่วเส้นเฟือ เป็นไงหัวหน้าแซ่บบาวินโด สุดยอดอาหารแซ่บ
พวกเฟอร์แซบหลายพี่น้อง
กินข้าวเที่ยงเมนู คั่วเฝอ โฮมสเตย์ที่บ้านห้วยบ่อครับ
กินตอนเที่ยงจะแพ็คหนึ่งนะครึ่งหนึ่ง
เป็นเมนูที่แซ่บที่สุดในหมู่บ้านเลยพี่น้อง เพราะว่ามันมีแค่เมนูเดียวครับ จะกินข้าวแต่เมื่อซิบมีเฉพาะเส้น
พอยามันแซ่บตอน เราโดนเป็น
จะใส่ที่นี่จะใส่ซอสแม็กกี้ครับพี่น้อง เครื่องปรุงจะมีได้ นี่
น้ำมัน
มีแค่มะเขือเทศกับซอสแม็กกี้ในการปรุง คั่วหมี่ บนนี้ครับคั่วเส้นนะ อาหารแสนวิเศษของทริปนี้ครับ
Village und dann nochmal 10 Minuten fahren.
บ้านใหญ่ไม่ได้สร้างบ้านเนี่ย
หลังจากจบทริปนี้เราจะไปเที่ยวที่บ้านห้วยแสนอีกหมู่บ้านหนึ่งอยู่ห่างกันประมาณ
สามบ้านนี้ไม่ไฟฟ้าปัญหานึง
2-3 กิโลเมตรครับ จะมีรถ
เราจับขึ้นมา
อีแต๊กรถอีแตนนะไปส่งเฮานะ
แต่ว่าลงห้อง พอพงสลีเป็นลงไม้ลงสีลงไปพงสลีเลย ครับ ถึงว่าถ้าอันนี้ตั้งใจเห็นนี่ครับ
จืดๆมันๆครับรสชาตินะ
เรื่อง ตรงนี้บอลมา ก่อนหายใจมันออกมาเห็นละ
มากมาก
Sorry.
บรรยากาศหมู่บ้านชนบทแบบบ้านๆที่บ้านห้วยแสนเมืองงอย หลวงพระบางครับ พาชมบรรยากาศหมู่บ้านที่หาชมได้ยากครับพี่น้อง นี่เป็นหมู่บ้านที่มีโฮมสเตย์แล้วก็ร้านอาหาร ส่วนหลายหมู่บ้านจะเป็นฝรั่งจะมาเที่ยวแล้วก็มาเบิ่งบรรยากาศวิถีชีวิตชนบทที่อยู่ห่างไกล ตัวเมืองครับพี่น้อง แบบบ่ค่อยมีคนอยู่จักเปอร์เซ็นต์หมดพี่น้องเอ้ยนี่ เป็นบ้านที่มีความสวยงามครับ ระหว่างการเดินทางมาเที่ยวชมธรรมชาติ เมืองลาว อากาศร้อนขนาดครับ ร้อนจัดเลยครับ ชาวบ้านส่วนหลายก็ใช้ชีวิตในการ ทอผ้าพี่น้องเป็นหลักนะ พวกผ้าซิ่นผ้าถุงนะครับ บ้านหลังงามๆพี่น้อง ส่วนไฟฟ้าก็จะใช้แผงโซลาร์เซลล์ในการใช้ในครัวเรือนพวกพัดลมหรือว่าหลอดไฟครับพี่น้อง ส่วนตู้เย็นนี่รู้สึกว่าบ่มีครับพี่น้องบ้านนี้นะ แล้วก็เป็นหมู่บ้านที่ไฟฟ้ายังบ่สามารถเข้าถึงได้ครับ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่บ่ใหญ่และก็บ่น้อยเป็นขนาดกลางๆครับ อันนี้น่าจะเป็นร้านค้าในหมู่บ้านครับพี่น้อง จะมีพวกไฟแช็กและพวกเครื่องปรุงขายนะ เบิ่งพี่น้องชาวลาวเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับ เป็ดกระโตมีอยู่ประมาณ10กว่าตัวเป็ดนะพี่น้อง คุณแม่เฮ็ดหยังน้อนี่
เนาะ
สับหน่อเนาะ
นางหัน
สับหน่อเราไปตากแห้งเหรอวะอันนี้ จะไปเฮ็ดหน่อส้มวะ
ไปเฮ็ดมาส้ม
เฮ็ดหน่อส้มเนาะ สบายดี สบายดีคนสวย คนงาม
สบายดีไหมนาง
นะ
<laughs>
ไหนบ่สบายดีบ่สบายดี
บรรยากาศครับพี่น้องชาวลาวเพิ่นพากัน ซับหน่อไม้แล้วก็เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มครับหน่อไม้ฮกว่าหน่อไม้เหี้ยนี่
ฮก
หน่อไม้ฮกเนาะ
ใช่ น้อง
เก่งเนาะขยันเนาะ
อุ้ยทุ่งเดียวก็เลือดใต้เลยนะ
หน่อส้มเฮ็ดหน่อส้มพี่น้องเอ้ย
เป็นนัวซะได้ล่ะ
ตอกมัดเข้าพี่น้อง บรรยากาศคักหลาย เฮือนซานบ้านซ่องของพี่น้องบ้านห้วยแสนเมืองงอยหลวงพระบางครับ สบายดี เฮ็ดหยังน้อนะ <laughs>
เฮ็ดอันลงขว้างเฮ็ดกิบ
อันนี้คือเห็ดหน่อไม้ตากแห้งเนาะไอ้เนาะ
ก็ไปล้างน้ำ
ตากแดดพี่น้องหน่อไม้ตากแดดนะ เอาไว้จื้นเอาไว้ทอดกินนะนี่ อันนี้ปรุงใส่อย่างไรก่อนนี่ดูว่าไม่ได้ปรุงต้มไปซื้อวะ
ปรุงใส่ขนอใส่ผงนัว
อ๋อโดย
น้ำตาล
อันนี้มันมีรสชาติแล้วเนาะนี่เนาะ
ให้นอนนี่มุนเฮงโอเวลาเฮาจื้นมันเป็นเส้นหน่อยนี่
โอ
เฮ็ดเอากันว่าเฮ็ดบืดๆลงขว้าง
้
เฮ็ดกิบใหญ่
บรรยากาศวิถีชาวลาว
เฮ็ดอันกินในยามแม่นกินเฮ็ดหมด
เฮ็ดอาหารไว้กินครับพี่น้องทั้งหน่อไม้ส้มทั้งหน่อไม้ตากแห้งครับ หน่อไม้ธรรมชาติหน่อไม้ฮกพี่น้องเอ้ย
บนลูกจึงแพ้แพ้หุ่นบ้าง เอาแบบ อืม
มาเบิ่งฮอแล่นไผนี่
ทางซ้ายมือจะเป็นวัดครับพี่น้องบนนั้นนี่ น่าจะมีพระสงฆ์อยู่ครับพี่น้อง ใครอยากบวชกันมาด้วยครับ นี่เป็นวัดประจำหมู่บ้านครับ ฮอนไลน์สบายดี ฮอนไลน์ฮอนไลน์ สวยงามหลายครับพี่น้องบรรยากาศหมู่บ้านที่มายาก อู้พี่น้องครับบ้านหลังนี้งามมากครับ มีต้นมะพร้าวแล้วก็ มีเฮือนแบบโบราณนะ คักลายครับพี่น้องบ้านนะ สบายดี
นาวเกือบนะ คือเกือบเลย
เฮ้ ตาเอตาเอบ๊ายบาย
ไปซึม
บ๊ายบาย
ไปซึมเออ
<laughs>
โอเคเดี๋ยวอาบเนาะ โอ้ย อีนางให้เชียงรถ มันจะพักผ่อนเลยเนี่ย
เอตาเอตาเอ เดี๋ยวพี่นาจะพาไปชมบรรยากาศชาวบ้านนาหาอยู่หากินหาอาหารธรรมชาติแล้วก็ไปกินข้าวแลงแล้วก็นอน ค้างคืนโฮมสเตย์บ้านนาหลวงพระบางครับพี่น้องอยู่ห่างจากจุดนี้ประมาณ 5-6 กิโลเมตรครับ ชาวลาวเพิ่นพากัน ประกอบอาชีพในการทอผ้าสบายด
สบายด
ี อันนี้ผ้าสิ้นว่าผ้าเบี่ยงวะนี่
ี ผ้าเบียง
ผ้าเบี่ยงเนาะราคานี่ขายพื้นเท่าไดแม่นี่
ตัวนี้ขายพื้น200,000
พื้นละ200,000 กีบเนาะ
แม่น
ประมาณ400 บาทพี่น้องราคานะ
นี่ตู้ต่ำนั้นนั่นขาย500,000
โดยป้า500,000 กีบตัวนี้พี่น้องนี่เกือบ1,000
อันนั้นเขายังขายพื้น800,000ก็
โดย นี่ครับ
ไปมันแพงตัวนี้
ที่ทำงานของชาวลาวพี่น้อง บ่อนตำผ้าตำหูกนะ บ้านห้วยแสนครับพี่น้องหมู่บ้านยังแบบเป็นดั้งเดิมน่ามาเที่ยวชมอีหลีครับ หมู่บ้านนี้เราสามารถมาเที่ยวแล้วก็มานอนค้างคืนกับชาวบ้านได้เพราะว่าบ้านนี้มีโฮมสเตย์เราได้นอนค้างคืนแล้วก็กินอยู่กับชาวบ้านแล้วก็มาเบิ่งการเป็นอยู่ของพี่น้องฝั่งลาวที่เมืองงอยครับ เฮือนซานบ้านซองครับ นี่ก็จะเป็นสวนผักของชาวบ้านพี่น้อง พวกหมากเพชรแล้วก็หมากสาลีแล้วก็มีพวก ฟักทองครับเพิ่นปลูกนะ บ้านทุกราคาเรือนนี่จะใช้แผงโซลาร์เซลล์ในการใช้ไฟฟ้า เพราะว่าหมู่บ้านนี้ไฟฟ้ายังเข้าบ่ถึงครับพี่น้อง